สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ บี ที วี พาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้นะคะพัตเตอร์พามาเที่ยวในพื้นที่ของเราในเมืองพัทยานะครับ ซึ่งใครไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ก็คงต้องถือว่าเชยนะครับ ที่นี่คือตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานั่นเอง ซึ่งที่นี่นะครับมีกรุ๊ปทัวร์และก็นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติรวมทั้งการทัศนศึกษาของเด็กๆ หรือการมาดูงานของสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดเรานะครับ ก็จะมาดูงานที่นี่กันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับรวบรวมสี่ภาคไว้ด้วยกันอย่างที่ชื่อเขาบอกก็คือมีภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานและภาคใต้ ซึ่งข้างในจะมีจุดเด่นแต่ละภาคนะครับ แล้วก็มีรวมถึงการแสดงต่างๆ ที่อยู่ในข้างในด้วย เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าวันนี้พัดไม่ได้มาคนเดียว พัดนัดกับ พี อาร์ สาวสวยของที่นี่จะพาไปแนะนำกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับ ข้างหน้าต้อนรับด้วยช้างด้วยบอกอย่างที่บอกไปแต่แรกแล้วพัดไม่ได้มาคนเดียววันนี้มี พี อาร์ สาวสวยนะครับยืนรอเราอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ น้องพลอยนะคะเป็น พีอาร์
ใช่ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวแนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะธมนวันประเสริฐค่ะพลอยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาค่ะ
โอเค เห็น พี อาร์ สาวสวยขนาดนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนต้องพาเราไปเที่ยวชมในตลาดน้ำสี่ภาคแห่งนี้ได้อยากให้พลอยแนะนำนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ตลาดน้ำสี่ภาคมีสี่ภาคใช่ไหมในนี้
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งหมดสี่ภาค ก็จะมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
ครับ เราสังเกตยังไงว่าแต่ละภาค
ก็จะสังเกตจากสิ่งปลูกสร้างละกัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูข้างในว่าจะสังเกตตรงไหน จะแบ่งแยกออกตรงไหนว่ามันเป็นภาคอะไรเดี๋ยวต้องไปดูข้างใน
โอเคเลยพี่อยากจะไปดูข้างในแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพลอยพาพี่ไปเนาะ
ได้ค่ะ
ไป
ตามเลยค่ะ
เอาละครับไปพาพี่เข้าไป
โอเคค่ะไปเลย
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นภาคอะไรก่อนกับน้องพลอย
ก็อันนี้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ ที่เรายืนเขาเรียกว่าลานแม่สาย
ครับ ร้านแม่สาย
ซึ่งก็จะอยู่ในส่วนของภาคเหนือค่ะ ก็คือจะเป็นจุดแรกที่ก่อนเราเข้าตลาดน้ำก็คือจะผ่านตรงจุดนี้
ครับเห็นพี่เข้ามานี่ไม่เก็บค่าผ่านทางด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือสำหรับคนไทยค่ะ เข้าฟรี
สำหรับคนไทยเข้าฟรี
ใช่ค่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาไทยไม่ไทย
ก็ร้องเพลงชาติค่ะร้องเพลงชาติก่อน
<laughs> มาถึงก็ต้องผ่านด่านร้องร้องเพลงชาติก่อนเออคนไทยชัวร์เข้าฟรี
ใช่ค่ะตั้งแถว ตั้งแถว ไม่ใช่ ไม่ใช่คือคนไทยด้วยกันก็คือให้เข้าฟรี
อ่า เราจะรู้กันอยู่แล้วว่า
ใช่
ไทยหรือมันจะกรุ๊ปทัวร์อะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับเห็นสังเกตว่าที่เนี่ยมีกรุ๊ปทัวร์เข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะชาวจีน
ใช่ ใช่ค่ะที่นี่ก็จะเป็นได้รับความนิยมค่ะจากชาวจีนเรียกได้ว่าเหมือนอ่าเรียกว่าเหมือนตามรอยซีรีส์ดีกว่าคือเหมือนที่เมืองจีนเขาเคยมาถ่ายหนังเรื่องหนึ่งชื่อตู้ลาล ลาใช่ค่ะแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดังมากเป็นเหมือนหนังซีรีส์เหมือนเวลาเราไปเที่ยวเกาหลีเงี้ยไปตามรอยซีรีส์เขาก็เหมือนกันเขาก็คือมาตามรอยที่ประเทศไทยมามาที่นี่เพราะว่าได้ถ่ายทำที่นี่ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับมีการเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมคนไทยก็ชอบไปเกาหลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนคนจากต่างประเทศก็ชอบมาเที่ยวประเทศไทยเราอย่างตลาดน้ำสี่ภาคก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท็อปฮิตอีกที่หนึ่งที่ว่ามีคนมาชอบเที่ยว
ใช่ค่ะ
เอาละครับเราผ่านจุดนี้มาก็คือจะก้าวเข้าก้าวเข้าสู่ในภาคเหนือ
ใช่ค่ะเรากำลังเข้าเข้าสู่ภาคเหนือ
ตอนนี้พัตเตอร์อยากรู้ประวัติแล้วคงต้องถามน้องพลอยนะครับเจ้าบ้านของที่นี่ประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ ตลาดน้ำนะคะก่อตั้งขึ้นจากเจตนารมณ์ของผู้บริหารของเราซึ่งต้องการให้ตลาดน้ำเนี่ยค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมซึ่งเราก็จะรวบรวมเอาความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นอยู่อาหารการกินนะคะการแสดงนะคะหรือว่าจะเป็นงานหัตถกรรมนะคะการค้าขายด้วยแล้วก็รวบรวมเอาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะของทั้งสี่ภาคก็จะได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคใต้ค่ะ
แล้วพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะมีการอ่าสัญจรทางเรือด้วย
ค่ะแล้วที่นี่นะคะก็จะมีบริการให้นั่งเรือพายด้วยนักท่องเที่ยวจะชอบมากๆเลยก็คือนั่งเรือเนี่ยชมบรรยากาศวิถีชีวิตริมน้ำตั้งแต่ภาคเหนือภาคถึงภาคใต้เลยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ล่องไป ชิลเออดูชิลๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ เรือนี่นั่งฟรีไหมครับ
อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยใช่ก็คือเหมือนเหมือนซื้อบัตรนั่งเรือและนี่ก็จะเป็นพี่มาสคอตของเราพี่มาสคอต
อ๋อ ทำงานด้วยครับทำงาน
พี่มาสคอตอันนี้เป็นพี่มาสคอตเด็กไทยก็คือจะสื่อสื่อถึงตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาค่ะพี่มาสคอตน่ารักนี่น่ารักมาก
อ่าใช่ใช่ ก็ใครเข้ามาก็สามารถถ่ายรูปกับพี่มาสคอตได้ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ
ๆใช่ ใช่ก็จะเจออยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะเขินเขิน
หรือจะให้เดินพาเที่ยวได้ไหม
เดินพาเที่ยวน่าจะไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าพี่มาสคอตตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะ
ไม่ได้ โอ๊ยร้อน ฉันขอมี
โอเค
มีหน้าที่ถ่ายถ่ายรูปอย่างเดียวก็พอแล้ว
ใช่
ถ่ายฟรีป่ะ
ฟรี น่ารักยิ้มสดใสโอเคค่ะ
เออ โอเค
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในก่อนเลยไหมว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ
ได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ ครับพี่พลอยพี่สังเกตเห็นว่าพอเราเข้ามาที่ตลาดน้ำสี่ภาคเราเห็นเทพาลัยตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด่านแรกเลยนะคะ
อืม
เมื่อเข้าก้าวเข้ามาถึงตลาดน้ำสี่ภาค อันนี้ก็จะเป็นเทวาลัยพระพิฆเนศซึ่งด้านหลังนะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นพระพิฆเนศแกะสลักนะคะ ด้วยไม้สักอายุมากกว่าร้อยปีเลยค่ะ
นี่แสดงว่าก็จะมีคนมาไหว้ขอพรกันอยู่เป็นประจำเลย
ใช่ค่ะ ก็เหมือนมาตลาดน้ำได้เดินช้อปปิ้งได้ดูของช็อปสินค้าต่างๆ ได้ทานอาหารอร่อย แล้วก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เคารพสักการะขอพรเอาสิ่งดีๆกลับไปที่บ้านด้วย
อืมเรียกได้ว่าขอความเป็นมงคลก่อนที่จะไปเดินเที่ยวเลยโอเคเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับหลังจากที่เราไปสักการะไหว้ขอพรกับเทวาลัยของพระพิฆเนศแล้วนะครับ เห็นน้องพลอยบอกว่าของดีที่ทางภาคเหนือก็มี
อันนี้เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่าเรากำลังเดินเข้าสู่ในส่วนของภาคเหนือแล้วนะคะ
อ่ะโอเค
แล้วก็ของดีของภาคเหนือเนี่ยก็ถ้าสมมติจะเป็นในเรื่องของ ศิลปะ พวกอ่าประมาณเนี้ยเครื่องไม้เครื่องอะไรแกะสลักก็จะเป็นร้านด้านหน้าก็คือจะประกอบด้วยเป็นไม้แกะสลักทั้งหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นนำมาจากทางภาคเหนือแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของอาหารก็จะมีเคยทานจระเข้ปิ้งหรือยังคะ
โอ้ยยังไม่เคยเลยครับ เป็นยังไง
นี่เดี๋ยวที่ภาคเหนือค่ะเด็ดๆก็คือจระเข้ปิ้งของเรา
จริงป่ะ คือจระเข้นี่ก็เลี้ยงมาจากตลาดน้ำนี่แหละ
ไม่ใช่ ไม่ได้เรียน ไม่ใช่ค่ะพี่คะ ไม่มีนะคะก็คืออันนี้เราเราเขาเขาสั่งมาสั่งมาแล้วก็มารองรับนักท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้แบบ
<laughs> อ๋อเหรอ อืม สั่งมา อ๋อ
ชอบที่ชอบทานของแปลกๆอะไรประมาณ
สั่งมานี่คือตายยังครับ
ยังไม่ตาย
<laughs> ยังมาเราก็ทุบกันต่อหน้าเลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ๋อจระเข้
ค่ะ จระเข้ค่ะ ค่ะ
โอเค เรียกได้ว่าใครไม่ได้มาโซนภาคเหนือของตลาดน้ำสี่ภาคแล้วไม่ได้ชิมจระเข้ปิ้ง ถือว่าไม่ได้มา
ใช่ก็ถือว่ามาไม่ถึงเพราะส่วนใหญ่ก็จะได้รับความนิยมมาก
ใช่ เพราะใครก็ต้องพูดถึงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ๆได้ค่ะ
เองนะครับที่บอกว่าเป็นจระเข้ปิ้ง
ใช่ค่ะถึงแล้วนะคะสังเกตไม่ยากก็จะอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็แม่ค้าจะสวยๆ
สวยที่สุด
สวยที่สุด
จริงนะครับ
จริงๆค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อจระเข้ต้องให้แม่ค้าอธิบายดีกว่าว่ามันเป็นส่วนไหนอะไรยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ขายเนื้อจระเข้มานานยังเอ่ย
มาสี่ปีกว่าแล้วค่ะ
สี่ปีแล้ว นี่เราไปรับเนื้อจระเข้จากไหนครับ
จากฟาร์มค่ะ
จากฟาร์มเลยนะครับ
ค่ะ
เอามาปรุงเพิ่มหรือว่าปรุงมาจากที่นั่นแล้ว
อ๋อเรามาทำที่บ้านเลยค่ะรับเฉพาะเนื้อมาค่ะ
เอามาทำที่บ้าน รับเฉพาะเนื้อมานะครับ ก็จะมีโอ้โหเหมือน
พี อาร์ พี อาร์
ใช่ให้ดูขั้นตอนในการผลิตกว่าจะมาปิ้งตรงนี้นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากๆค่ะสำหรับคนไม่เคยทานก็มาลองได้ที่ภาคเหนือ
แล้วขายยังไงครับ
ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
ไม้ละยี่สิบบาท
ลองไหมคะ ลองชิมไหม
อร่อยค่ะ มาถึงที่แล้วลองชิมดูค่ะ
ใช่
มาถึงที่
อร่อย
แม่ค้า
ก็ต้อง
มาก
ใจดีด้วยที่นี่
ใช่ไหม
อ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มก่อน
เอาเผ็ดไหมคะ
อ่ะได้ได้ ส่วนใหญ่คนชาติใดชอบกินนะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกชาติค่ะ
ครับทุกชาติเลยเหรอครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อืม
ยากคือ
หมอยโย
หันหันให้หากล้อง
อาสจุยชว
นี่นี่ มาละยี่สิบบาทนะครับ แม่ค้าคนสวยนะครับ
ได้รับความนิยมมาก
รสชาติเหมือนเนื้อไก่อะครับ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ไม่เชื่อนะเนี่ย คือแบบก็ทานง่ายๆ ไม่ได้ทานยากอะไร
ค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย
ใช่
ค่ะ ไม้ละยี่สิบบาทยังไงก็แวะมาลองกันนะคะ
อืม นี่เลย นี่เลยมาจากตัวนี้เลย
อันนี้ชื่อน้องอะไรนะคะ
มารวยค่ะ
อ่า ชื่อน้องมารวย
อ่ะจับให้หน่อย อืม
โอเคค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยครับ เราเราได้จระเข้มาแล้วอ๋อล้อเล่น
อันนี้คือน้องมารวยนะคะ ก็สังเกตง่ายๆสังเกตน้องมารวยก็ได้ค่ะ จะนอนโชว์อยู่ตรงหน้าร้านเลย
ใช่ เราใช้เนื้อส่วนไหนครับของจระเข้
ไม่
ตัวค่ะยกเว้นบ้องตันส่วนหางค่ะ
เนื้อลำตัวคือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดค่ะตั้งแต่ขาขึ้นไปเลย
ตั้งแต่ขาขึ้นไป ก็จะทานได้
ช่วงหางนี่เขาจะแพงนิดนึงขายยี่สิบบาทไม่มีกำไรค่ะ
ช่วงหาง ช่วงหางแพงเหรอครับอืม
เขาเรียกบ้องตันค่ะ
อืม
โอเค นั้นให้น้องมารวยเป็น
กลับคืนสู่แม่ค้า
ดาราประจำร้านก่อน
เรียกเรตติ้ง เรียกลูกค้าให้กับแม่ค้าต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ อร่อยมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เราไปดูกันอีกดีกว่าว่าจะมีอะไรภายในของโซนภาคเหนือบ้าง ค่ะ ตามไปเลยค่ะ ไปเลย
นี่ครับ จะสังเกตว่ามีเรือสะเทินน้ำสะบกสะเทินบกอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ เรือ ไม่ใช่สะเทินน้ำสะเทินบกใช่ค่ะ ก็จะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมเหมือนเรียกว่าได้ว่าเป็นไฮไลท์ของตลาดน้ำสี่ภาคเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็จะเป็นเรือที่อ่าอยู่ในน้ำเป็นเรือ แต่พอขึ้นบกปุ๊บงดมีล้อโผล่มาอย่างกับ Transformer ใช่เหมือนจะแปลงร่างได้ค่ะ ก็คือสามารถวิ่งบนถนนสุขุมวิทได้ด้วยค่ะ ก็คือเรือสะเทินตอนนี้ก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ด้านหลังของตลาดน้ำก็คือด้านหลังก็จะมีเข้าไปในโซนของหมู่บ้านไปดูควายเผือกจะไฮไลท์ก็จะอยู่ด้านใน
ไปดูควาย โอเคครับ
ใช่ ค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อไหมคะ
ได้เลยครับ ไปต่อกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะไปเลย